โอเค สวัสดีกันด้วยผมพีมันจะมาจัด 10 อันดับเรือดำน้ำส่วนตัวของเล่นสุดหรูของเหล่าอภิมหาเศรษฐีโลก ในประเทศไทยอาจจะมีลุงคนหนึ่งที่บอกว่ามีเรือดำน้ำแต่ก็ไม่บอกเรานะ ไม่รู้ว่าเขาเก็บไว้ไหนนะ โอเค เราก็จะพาไปดูเรือดำน้ำของประเทศอื่นๆกันเลยนะครับ ว่าเป็นมหาเศรษฐีโลกได้ยังไง แล้วมันจะราคาเท่าไหร่กัน โอเค ไปรับชมรับฟังกันได้เลย อันดับ 10 เรือดำน้ำ Nautilus Watch Luxury Submarine มูลค่า 2.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เรือดำน้ำที่รับรองผู้โดยสารได้ถึง 8 คน ซึ่งเรือดำน้ำนี้สามารถดำดิ่งอยู่ในพื้นผิวน้ำได้นาน 4 วัน ดำลงไปถึง 6,500 ฟุตสบายๆ มีระบบ airlock กักเก็บออกซิเจนในขณะที่นักดำน้ำออกจากเรือได้ขณะที่เรือดำน้ำอยู่ใต้ผิวน้ำนะครับผม อันดับ 9 เรือดำน้ำไททัน 3,300/3 นะครับ มูลค่า 3 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จิ๋วแต่แจ๋วเลยนะลำนี้นะ สร้างจากไทเทเนียม ห้องโดยสารออกแบบให้เป็นทรงกลมกระจกใสเพื่อให้คุณได้เพลิดเพลินไปกับโลกใต้น้ำ เพลิดเพลินไปกับโลกใต้ท้องทะเลแบบไร้ขอบเขต รองรับผู้โดยสาร 2 คน เพื่อเปิดโลกใต้ทะเลให้กับผู้ที่นั่งอยู่ในเรือดำน้ำลำนี้เรือจะพาคุณดำดิ่งลึกลงไปในระดับ 3,300 ฟุตกันเลยทีเดียว อันดับ 8 เรือดำน้ำมาริออนไฮเปอร์ซับ มูลค่า 3.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รูปผสมระหว่างเรือดำน้ำและเรือเร็ว เรือดำน้ำลำนี้สามารถแล่นได้ด้วยความเร็ว 40 นอตนะครับผม จากเครื่องยนต์ดีเซล 440 แรงม้านะครับ และเมื่อเรือดำดิ่งลงสู่ใต้ผิวน้ำนะครับ และเมื่อเรือดำดิ่งลงสู่ใต้ผิวน้ำสามารถดิ่งลงไปได้ถึง 250 ฟุต รองรับผู้โดยสาร 5 คน ส่วนเรื่องความหรูก็ไม่น้อยหน้า ที่นั่งบุหนังแท้ ตกแต่งด้วยไม้กันเลยทีเดียว อันดับที่ 7 เรือดำน้ำนอร์แมด 1000 มูลค่า 6.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ด้วยพลังงานแบตเตอรี่และ air tank แรงดันสูง ทำให้เรือดำน้ำนอร์แมด 1000 สามารถแล่นได้ไกลถึง 1,000 ไมล์ทะเล และสามารถดำลงสู่ใต้น้ำได้นานถึง 10 วัน รองรับผู้โดยสาร 30 คนที่จะพาดำดิ่งลงลึกไปถึง 1,000 ฟุต และด้วยช่องหน้าต่างที่ทำจากอะคริลิกหนา 5 ฟุต ทำให้มองเห็นภาพของใต้ท้องทะเลลึก นอกจากนี้ภายในเรือยังประกอบด้วยเตียง queen size ห้องน้ำและห้องอาบน้ำ และส่วนของแกลเลอรี่ อันดับที่ 6 เรือดำน้ำพอทิอุสนะครับผม มูลค่า 8 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ออกแบบโดยอดีตคอมมานโดกองทัพเรือฝรั่งเศสที่ควบคุมตำแหน่ง CEO บริษัทผลิตเรือดำน้ำหรูที่มีฐานการผลิตที่ดูไบในชื่อเอโซมัส ซึ่งคอนเซปต์ของเรือดำน้ำสุดหรูลำนี้ที่เขาตั้งใจไว้คือ Underwater Bus ที่สามารถรองรับผู้โดยสารได้ราว 14-16 คนกันเลยทีเดียว ภายในเรือประกอบด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ที่จะพาผู้โดยสารดำดิ่งลงสู่ใต้ทะเลลึกพร้อมภาพวิวใต้ท้องทะเลที่จะทำให้คุณต้องตาลึง อันดับ 5 Deep Sea Challenger มูลค่า 8 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หลังจบโปรเจกต์ไททานิกเจมส์คาเมรอนผู้กำกับคนดังก็ดูจะติดใจกับการท่องโลกใต้ทะเลมากกว่าสิ่งอื่นๆ และได้ความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ชมทั้งโลกอีกครั้ง โดยการสร้างประวัติศาสตร์เป็นมนุษย์คนแรกที่เดินทางด้วยเรือดำน้ำลงไปสำรวจยังส่วนที่ลึกที่สุดของมหาสมุทรตลอดการสำรวจเจมส์คาเมรอนได้ถ่ายทำและตัดต่อออกมาเป็นภาพยนตร์สารคดีที่ชื่อเจมส์คาเมรอน Deep Sea Challenge 3D นะครับผมซึ่งเป็นการเปิดเผยความดำมืดของร่องทะเลลึกและสำรวจโลกใต้ทะเลครั้งสำคัญที่โลกต้องจารึกไว้เลย ซึ่งเป็นร่องน้ำที่ลึกที่สุดในโลก ซึ่งเรือดำน้ำที่เจมส์คาเมรอนใช้นั้นขนาดความยาว 24 ฟุต มูลค่า 8 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ 4 เรือดำน้ำพอล อัลเลน Yellow Submarine มูลค่า 12 ล้านดอลลาร์สหรัฐ สีเหลืองโดดเด่นมาแต่ไกลสำหรับเรือดำน้ำสุดหรูลำนี้ที่ตั้งชื่อตามเจ้าของเรือพอล อัลเลน ผู้ร่วมก่อตั้ง Microsoft เจ้าของเรือดำน้ำความยาว 40 ฟุตลำนี้สามารถดำอยู่ใต้ผิวได้นานถึง 1 สัปดาห์ อันดับที่ 3 เรือดำน้ำซีเทิล 1000 มูลค่า 25 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เรือดำน้ำ 3 ชั้นลำใหญ่ความยาว 118 ฟุต ที่สามารถพาคุณดำดิ่งลงใต้ผิวน้ำได้นานถึง 20 วันโดยไม่ต้องลอยน้ำโผล่ขึ้นเหนือน้ำเลย สามารถล่องข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกได้สบายๆ ภายในประกอบด้วย 5 ห้องพัก 5 ห้องน้ำ 2 ห้องออกกำลังกาย ห้องเก็บไวน์และห้องครัว เพียบพร้อมขนาดนี้ทำให้เจ้าของเรือซีเทิล 1000 ขึ้นแท่นมาเป็นอันดับ 3 แบบไม่มีใครเทียบชั้นเลย อันดับที่ 2 เรือดำน้ำฟีนิกซ์ 1000 มูลค่า 80 ล้านดอลลาร์ เรือดำน้ำส่วนตัวรูปร่างปราดเปรียว ที่ภายในเรือประกอบไปด้วย ห้องพัก 10 ห้อง ห้องออกกำลังกาย ห้องเก็บไวน์ชั้นดี อ่างจากุซี่ สิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ อีกมากมาย ตัวเรือออกแบบมาให้ด้านข้างเป็นกระจกใส สามารถมองเห็นภาพใต้ท้องทะเลที่มีความลึก 45 เมตรนะครับ โอเค แล้วก็ความยาว 65 เมตร พื้นที่ใช้สอยภายใน 5,000 ตารางฟุต ทำให้มันคว้าตำแหน่งเรือดำน้ำที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกหรูหราที่สุดในโลก และแล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 เรือดำน้ำมิกาลูนะครับ มูลค่า 2.3 หรือ 2,300 ล้านเหรียญสหรัฐเลยก็ว่าได้เลยนะครับ เป็นเรือดำน้ำเรือยอชต์ส่วนตัว Private Submarine ที่เป็นได้ทั้งเรือดำน้ำและเรือยอชต์เลยนะ โอ้โห ที่สร้างได้ตามมาตรฐานความปลอดภัยของ US Navy โอ้โห ทหารเรือกันเลยทีเดียวนะครับ สุดยอดไปเลยนะ เรือลำนี้ผลิตโดยบริษัทที่มีชื่อว่า Motion Coast Blue นะครับ จากประเทศออสเตรเลียที่ผลิตเรือยอชต์หรูให้กับเราบรรดามหาเศรษฐีแล้วยังเป็นเจ้าของสถิติเรือดำน้ำสำรวจที่ใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อเรือลำนี้ลอยลำเหนือน้ำบนดาดฟ้าจะกลายเป็นสถานที่พักผ่อนสุดหรูประกอบด้วยสระว่ายน้ำขนาด 7 เมตร มีลานพักผ่อน บาร์ส่วนตัว ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ และเมื่อเรือดำดิ่งสู่ใต้ผิวน้ำเรือจะเก็บดาดฟ้าเรือเข้าไว้ภายในตัวเรือเลยโอ้ยดีดีดีซึ่งภายในแบ่งพื้นที่เป็น2ชั้นที่มีห้องนอน VIP 8 ห้อง ห้องอาหาร ห้องดูหนังยิม ออกกำลังกาย ห้องซักรีด ห้องสมุด รวมถึงบันไดเลื่อน น่าเสียดายที่ตอนนี้ยังไม่มีเศรษฐีรายได้สั่งผลิตออกมานะครับผมฮะโอเคก็จบเพียงเท่านี้แหละครับ โอเคถ้าชอบลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามว่าคลิปต่อไป สวัสดีไปแล้วสวัสดีครับ เย้ เย้